อยู่ใกล้โคนเกือบโดนมะพร้าวตกใส่ ตกอกตกใจ ไม่รู้ใครแกล้งกัน กำลังทำงานเบิกบานมีพลัง
ต้นมะพร้าวระวังหัวหล่นใส่
สร้างวิมานใน สวน แต่ถูกก่อกวนงงกับสำนวนที่เคยท่องจำเป็นคนหรือว่าลิงกังช่างกวนใจจังเห็นแต่หลังไวไว
แต่ตามเรือจ้า ไปเรื่อยนะ
เป็นลิงลมหรือว่าลิงกังเตะปี๊บดังหรือว่าตีกลองน้ำในคลองไหลเนืองนองถึงอ่างลอยคอร้องระงมจับมือดมผสมโซดาของกะลาหรือว่าล้างจานอยู่ยาลาหรือว่าระนองกบเขียดลำพองแต่ปี๊บข้างนอง น้ำแข็งใส มะลายไปกับสายลม มัวชื่นชมลูกกลมๆมะพร้าวไฟ เคยเห็นดาวเมื่อคราวกินมะพร้าวห้าวมัวแต่คิดถึงสาวไม่ระวังเลยถูกหัว
มันแก่พัน
เอ๊ะไหนต้นที่แบบ
เพิ่ง ที่ทางภาคเขามาส่งเสริมช่วยแบบนี้
อืมเขาส่งเสริมยังไงบ้าง
แนะนำ
ครับ
ทำอย่างนี้อย่างนี้
ครับ
แนะนำเครื่องสูบสูบส่วนตามยอง
ครับ
แต่ตอนนี้มันก็ถอยๆไปหน่อยมกรากุมภา
อืม ตรงนี้ไกลแม่น้ำ ไม่ไกลนิดเดียว
ไม่ไกลตรงนี้ นี่
ผลแนวนี้ไป
100 เมตร
ครับ
100 เมตรกว่านี้หน่อย
อืมอืม
ถึงแล้วนี่ นั่งไว้นี่
เดี๋ยวก็ถึง
ป้าทานหน่อยจะเอาไว้มันก็เช่นว่า
มังคุดก็ติดพอดีหนาแม่มังคุด
ถ้ามันมาหดหนาปีนโบนะ
ใครได้รู้กันตั้งเต็มไหม
โอ้เจนว่า
แน่นอนมันส่งแน่นอน
ขึ้นหมาเมื่อไรเนี่ย
ฮะ
ขึ้นหมาเมื่อไรแต่แล้วก็โยงจริงทุเรียน ปีนี้ลูกดกอะ
เนอะ
จริงมันหักนะลุงใส่ในป่า
กิวเนาะมันคุยไม่ได้เลย
ต้นแรกมาจากระยองนะต้นเนี้ย
ติบลง
ใหม่ว่ามันเสียช่วยน้ำ1 ถึง 10หน่อยผม
น้ำหนึ่งหนึ่ง
ว้าว เปลือกบางมากเลย
เห็นบ่มันหล่นบ่
เออมันหล่นด้วยนะ
อืมคือ
เอาไว้ก่อน
โอ้ทอง
เอาไว้ไม่ต้องเอาไปขายแล้วจริงนะ
เออเห็นบ่
ว้า วทุเรียนหมอนทองย่า
ได้ยินนะ
ยาวมาพอลุงมาฟังลุงฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะ
ก็ผมว่า
ฟังเสียงมันก็จะได้กันนะเสียงไอ้มอเตอร์ไซค์ยาว
รสชาติเปลี่ยนไงสมทรง
นิ่งอ่ะ
อ่า แต่มัน เนื้อเปลือกกันบางดีนะ
เปลือกบางเนื้อดี
อ่า
เราต้องรอขั้วหลุดแล้วก็ มีกลิ่นออกมามีกลิ่นออกมาชัดเจนนะ
อ่า
กลิ่นอ่อนๆบางๆนี่ยังนะ
อ่า
มันแข็งอยู่
อ่า
ดูสิ
ทางนั้นก็ทาเข้าขวางทางเนี่ย
อ๋อถากรับมีดอ๋อ
สมัยนี้ สมัยนี้น่าจะเป็นพวก ไง
กินหมาก แล้วลุงไม่กินเหรอ
กินลุงไม่กินหมดสมัยแล้ว หมดสมัยแล้ว มีแต่คนนู่นหรอปลาโบ ก็หน่อยว่าไปเห็นป่าก็หัวมันหมีมันก็ว่า แรงกว่าตอนนี้
ฮะ ที่จะไปส่งของคือต้องไต่ไต่ไต่ขึ้นไปเรื่อยๆไต่ไปตาม
แน่นอนจ้า ถึงยอดนะแค่ครึ่งต้นพอ
อะไร มึงเห็นขวานนี่ไหม ต้นไผ่อ่ะปลูกก็ต้องใช้เวลาหลายปีแต่ว่ากูใช้ขวานฟันทีเดียวอ่ะต้นไผ่ก็ สะเทือนไปทั้งปฐพี แต่พอฟันสองทีขวานก็ตกใส่ตีน
รู้เรื่อง
นี่คือ วิถีชีวิตของคนตัดไม้ไผ่ ไม้ไผ่ป่า ครับขึ้นมาอยู่บนต้นไผ่อย่าตกใจ ให้ร้องเพลงไผ่แล้วก็ตัดไผ่ไปเรื่อยๆ
ตัว
หักแล้วหักแล้วยอดหักแล้วแต่คุณลุงยังเกาะแน่นอยู่ที่ปลายยอด ใหญ่เสมอ สำหรับเธอรับรองว่าใหญ่ เป็นไง
หนัก
หนัก
เอามาหาสองหัว เอามา
เออเป็นห่วงนะวะ
จะไปยังเล่นได้อยู่เนี่ย ผมยังงานอยู่
เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่ลองมาดู ลองมาดูทุเรียน โลกจะเปลี่ยนความเกลียนจะหายบนเส้นทางท้าทายหลากหลายของแก่งกระจาน เธอจะรู้หรือไม่ว่าหมอนทองชะนีเรียกร้องนั้นมันเรื่องรองแล้วนะ มันสุขพร้อมหอมไปทั่วธาราเย้ายวนในตาเชิญมารวมฝัน เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่ลองมาดู ลองมาดูทุเรียนวิถีชาวสวนทำด้วยความภาคเพียรมาดูทุเรียนของแก่งกระจานปลูกโดยชาวบ้านโป่งลึกบางกลอยปลูกอยู่บนดอยรับรองหูจัง ไร เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่ลองมาดู ลองมาดูทุเรียนโลกจะเปลี่ยนความเกลียนจะหายบนเส้นทางท้าทายหลากหลายของแก่งกระจาน เธอจะรู้หรือไม่ว่าหมอนทองชะนีเรียกร้องนั้นมันเรื่องรองแล้วนะ มันสุขพร้อมหอมไปทั่วธาราเย้ายวนในตาเชิญมารวมฝัน เฮ้ยแด่ เฮ้ยอยู่เฮ้ยแด่เฮ้ยอยู่ลองมาดู ลองมาดูทุเรียน วิธีชาวสวนทำด้วยความภาคเพียร
ว้า ว เปลือกบางมากเลย
มาดูทุเรียนของแก่งกระจานปลูกโดยชาวบ้านโป่งลึกบางกลอยปลูกอยู่บนดอยรับรองหูจังรอย ปลูกอยู่บนดอยรับรองรอยจัง หู